โอเค ตอนนี้เราก็ <laughs> อยู่กับช่องอะไร บอกสิ
mohomiz ค่ะ เอ้ย
อันนี้ก็คือการเขาเรียกว่า collab ครั้งแรก ดูซิว่าวันนี้เราจะมาทำอะไรกันดี
มันจะไม่มีอะไรน่ากลัวใช่ไหมใช่ไหม
ตอนนี้น่าจะยัง
<chuckles>
นึกถึงมีมนี้เลย มันจะไม่น่ากลัวใช่ไหม
ใช่ไหม
ตอนนี้คือเราต้องหาของให้ได้เยอะที่สุด
มันตกของยังไงอะ
คลิกขวาไปแล้วให้แบบตะขอมันโดนอ่ะโดนพอดีด้วยนะ
เอา เป็นเป๊ะมาก
ใช่
โอ้
หรือง่ายๆคือเราต้องเก็บไม้มาทำเรือซะให้มันจบๆ
โอ้ยได้แล้ว
ตอนนี้เรารู้สึกว่ามีสายตาจับจ้องพวกเราอยู่
เอ๊ะอื
ตอนนี้ยังไม่เจอฉลาม
ม ลงมาว่ายน้ำแล้ว
ให้ผู้หญิงลงไปว่ายน้ำนะ
อืม
แต่ส่วนตัวเอง
<chuckles>
อยู่แบบปลอดภัยมาก
อุ้ยมีโค มีมันฝรั่งด้วยอุ้ยเรามีอาหารแล้วเดี๋ยวเอามาปลูก
มันมืดมาก ตอนนี้ขอทำเรือก่อนแล้วกัน ปลูกต้นไม้แล้วกัน เอา โอเค ปลูกต้นไม้มาแล้วปลูกเลย
อ้าว
ปลูกเลย
ค่ะ
โปเตโต้
โอ้ยมันมี sapling ต้นอื่นอีกนี่นา
มีดินไหม
เหลืออีกแค่3อันน่ะ
ตอนนี้เราอาจจะต้องใช้บล็อกใบไม้ทำเป็นทางก่อน <laughs> ทำเป็นทางเดิน มีถ่านหรือเปล่า มี
เมียอยู่ในกล่อง
ต้องการแสงสว่างตอนนี้มองอะไรไม่เห็น
เย้ อุ๊ยใบไม้
คิดว่าเราจะอยู่ได้กี่วัน คิดว่าไงครับ
ถามแล้วกัน
คิดว่าไงครับ เราจะอยู่ได้กี่วัน
3วันเราจะตายไหมเราจะรอดไหม
ตอนนี้ skill
เราน่าจะรอดถ้ามันไม่มีตัวอะไรมางาบ
ถ้าไม่ลงไปว่ายน้ำตอนเนี้ย
<giggles>
<laughs> อันนี้คือแบบไม่รอให้มันมาหาแล้ว นี่คือว่ายน้ำหาเลย นี่ไงบาเรลอีกแล้ว
ใช่ กำลังว่ายน้ำอืม
เช้าแล้ว อันนี้ด้วยความที่ลง texture pack เขาเรียกว่าอะไร พวกชุดพวกของใช้อ่ะ
อืม
มันก็จะเปลี่ยนไป ก็เลยงงเลยทีนี้ วางไป โอ้บล็อกดิน เฮ้ย มีเหล็กด้วย แค่อันเดียว ดีใจทำไม
<chuckles> แค่เดียว
มีแค่อันเดียวดีใจทำไม เหมือนของที่ดีที่สุด ตอนนี้ที่ต้องการที่สุดคือถังที่มันมีของอะ
ใช่โอ้
ต้องรีบทำขวานเนี่ย เราก็ตัด
อืม
เอาบล็อกไปคราฟเป็นแผ่นๆเอา เฮ้ย ของมันมาเยอะกว่าตอนเล่นคนเดียวอีกนะ
อืม <chuckles>
<laughs> อุ้ยนี่ไงไม้เราจะทำ
โอ้ เหมือนต้นไม้จะโตนะ
คงอีกนานเลยหรือเปล่าเนี่ย ทำขวานแจกก่อนตอนนี้ ขวานหิน โยนให้
อึ๊บ โอ้
นี่เดี๋ยวเราจะเริ่มทำการชำแหละแพ เดี๋ยวเราจะ เอามาคราฟเป็นแผ่นเล็กๆ มันจะได้มีบล็อกเยอะ
อืมรู้สึกมันไม่ค่อยมีอะไรเลย อืม
ๆ มันยังไม่เจออะไรเลยตอนนี้
ใช่
นี่คือการผลจากการไปดูคลิปคนอื่น <laughs> เขาเรียกว่าเป็นแนวทางไม่ได้ก๊อปนะ
<chuckles>
เดี๋ยวเราจะลองออกไปสำรวจกันไหม
อืม
แต่เราจะกลับมาถูกหรือเปล่า
เอ๊ะ นั่นน่ะสิ
<laughs> ติดอยู่อย่างเดียว เราจะกลับมาถูกหรือเปล่า ตอนนี้ยังไม่เห็นเค้าโครงความสวยงามของบ้านเราเลยนะ
<chuckles>
แบบว่า
แต่เรามีเตียงแล้วเรามีเตียงแล้ว
ไหน เฮ้ย ไปเอามาจากไหน
เอาแยงมุมมาคาบขนแกะ
อ๋อ อันนี้ก็นอนเบียดเบียดกันไปก่อนนะตอนนี้
<chuckles>
ต้องรอต้นไม้โตไม่งั้นเราจะไม่เห็นแบบว่าเวลาเราไปที่ไกลๆไง
อืม อืม
มันจะไม่มีอะไรให้สังเกต
เออใช่ เฮ้ยมันมีต้น jungle มันปลูกต้นเดี่ยวๆได้ไหมอะต้น jungle มันจะสูงไหมแต่ว่ามันต้องมีอีก3อัน
ตอนนี้คือมีอะไรปลูกหมด <laughs> ปลูกหมดทุกต้นตอนนี้
<chuckles> เฮ้ยไม่มีอะไรเลยไม่มีอะไรลอยมาเลย
แสดงว่าเราต้องออกไปสำรวจกันแล้วล่ะซึ่ง
เราจะไม่ลงใช่ไหม
ไม่เหมือนตรงนู้นมีเหมือนฝั่งนู้
นู้น นู้นไหน
นเนี่ย
โอ้โฮ
มันมีเหมือนเป็นเกาะเล็กๆน่าจะ
ไปแอบดู
ไม่กี่บล็อก
<chuckles> ไม่กี่บล็อก
ลองไปดูไหม
ได้เลย
ไปพวกเรา
เออ
โอ้โห
เราจะไม่
เราจะไม่ <laughs> เราจะไม่ลงใช่ไหม
<chuckles> ไม่หลงทางใช่ไหมอื
และนี่คือคลิปตลก้แต่เรามีแค่ขวานไง
มโอ โอ้มันเป็นปราสาทใช่ไหมปราสาทเล็ก
เฮ้ย
ๆมันจะมีกล่องไหม
เสียงใครแปรงฟันอะได้ยินไหม
ได้ยิน
<laughs> ใครแปรงฟัน
มีคนกำลังบ้วนน้ำ
<laughs>
<chuckles>
แล้วกำลังแปรงฟันอยู่ตอนนี้กำลังกลั้วปากลองขุดดูเผื่อจะ เฮ้ยนี่ไงกล่องมีกล่องจริงด้วย
อืม
เฮ้ยมีขวานกับเบ็ดตกปลา เอ้าไปซะแล้ว <laughs> ไปฆ่าคนเดียวซะแล้วโอ้โห
<chuckles>
คุณผู้ชมดูนะครับเขา
เผื่อ
ไม่ใช่คนที่ <laughs> อ่อนแอเหมือนที่ทุกคนคิดนะอันนี้คือหญิงแกร่งนะครับหันกลับมาฆ่าซอมบี้ไปแล้ว2ตัวนะ เอากล่องไปด้วยแล้วกัน
<chuckles>
คิดว่ามันมีไหม
เก็บหมด มีอะไรอะ
แบบว่า มีกล่องให้เราเก็บของอะไรเงี้ยว่าแต่บ้านเราอยู่ทางไหนนะ
เออข้างหลังมั้ง
<laughs>
ข้างหลังใช่ไหม
ใช่ใช่ไหม
ต้องใช่แหละ <chuckles> เออสรุปผิดทางเหมือนกัน
ตอนนี้ก็จะมืดแล้วเรากลับกันดีกว่า นั่นไง โอ้ยใกล้ๆ
<chuckles>
ดีนะใกล้ๆเขาบอกว่ามันมีเกาะด้วยแต่ว่าก็จะมีแบบ
อืม
ซอมบี้อะไรเต็มไปหมดแต่เหมือนจะมีเตียงเดียวนะตอนนี้
<chuckles>
เหมือนจะมีเตียงเดียวนะนอนให้มันเช้าไม่ได้
ใช่ มีไอ้แมงมุมกี่อันแล้ว
ตอนนี้มีแค่3อัน
อุ๊ย โอ้มีอันหนึ่ง ได้ขนแกะหนึ่งอันได้ก้อนหนึ่ง
โอ้โหดีใจมาก ต้องเก็บอีก8อันอยากได้หินมีหินไหมจะได้ทำเตาหลอม
มี โอเค
หินโอ้ได้แล้ว
ตอนนี้มันฝรั่งเยอะเลย
มันทำอะไรได้บ้างมันฝรั่งอุ้ยมืดแล้วลืมจุดไฟเดี๋ยว ลืมจุดไฟทั้งนั้น
อืม
ไหนอยากเจอฉลามจังเลยอ่ะ
<chuckles>
ไม่เห็นจะเจอเลยฉลามอ่ะนี่เผาเหล็ก
นั่นสิไม่มีหรือเปล่า ฉลามทิพย์
เออไม่เห็นจะมีอันนี้ก็ยังอยู่คืนวันที่2แบบว่า ยังไม่มีอะไรเลยนะตอนนี้เพราะว่าต้นไม้ของเรายังไม่โต
ใช่
สีไม่เหมือนกันช่างมันนะรอแบบว่ามีของเยอะก่อนค่อยมาตกแต่งกันอีกทีหนึ่ง
อีกนาน
อีกนะ
<chuckles>
นอนคนเดียวนะ
อืมโอ้โหฝันดีเลย
<laughs> แบบว่าถ้านอนใน Minecraft นี่คือแบบนิ่งแบบนิ่งจริงๆอ่ะ
นอนไม่ดิ้น
เรา
ไม่มีอะไรลอยมาเลยเหรอ
ไม่มีเลยตอนนี้แบบว่าลองคิดดูว่าถ้าชีวิตจริงเราติดแบบนี้แล้วแบบไม่มีของลอยมาให้เราเก็บสักทีอ่ะ
อ๋อ รากงอก
เราน่าจะตายกันก่อนนี่มันคือเบ็ดอะไรอ่ะ
เกลือ ละเยแมงมุม อุ๊ย อะไรอ่ะ โอ้
<laughs>
เก็บมันไปเถอะ <chuckles> เก็บมันไปเถอะ <chuckles>
มันเป็นคำสาปใช่ไหม
ใช่
เหลือใยแมงมุมอีกแค่3อันเราก็จะได้นอนกันแล้ว
เฮ้ย
นั่นไง2อันโอ้โหว่ายน้ำเลย
อุ้ย
กระโจน
<chuckles> อืม
เหลือ 1ชิ้น
อุ๊ย
นี่ไง
เฮ้ย เอ๊
เราจะได้นอนกันแล้วตอนนี้แต่เหมือนจะขาดสิ่งที่เรียกว่า
เอ๊ะ
ไม้ <laughs>
เราใช้ไม้ไม่เหมือนกันได้ไหมอ่ะวันนี้มีไม้โอ๊กกับ jungle น่ะ
น่าจะได้หรือเปล่าเฮ้ยนี่ก็ตรงนี้ก็ไม้ตอนนี้มี
ไม่เลยนะ
jungle 2
เฮ้ย jungle เหมือนกันโอเค
เราก็จะได้นอนกันสักทีแล้วแบบ
โอ้ อือหือ
เดี๋ยว
เอ๊ะ
เฮ้ยเสียงอะไรอะ
อือ
เสียงอะไรอะไม่รู้อะนอน <laughs> นอนหนีแล้ว
<giggles>
เสียงอะไรไม่รู้ดังฟิวฟิวฟิว นอนดีกว่า โอเคเช้า
เอ้ ย
นี่คือวันที่3แล้วโอ้โหพูดเหมือนแบบว่าเป็นวันที่10อะไรเงี้ย
อุ๊ย
ลอง
โอ้ โตแล้ว
โอ้ เท่านี้เราก็มีไม้แป๊บเดียว <laughs> มีไม้แค่แป๊บเดียวนี่ไงเดี๋ยวเราจะเอาเหล็กมาทำเป็นกรรไกรตัดไอ้บล็อกนี้
เราไม่มีแล้ว อ๋อ
แล้วก็ทำเป็นทางเดินไปก่อนถังเยอะเหลือเกิน
เฮ้ยเอาไม้มาขยายเกาะเลยนะ
เดี๋ยวนะ
อืม
เราเอาของจากถังชั้นล่างๆขึ้นมาไว้ข้างบนเดี๋ยวงงอันไหนไม่มี <laughs> ไม่มีของเอ้ย
<chuckles>
มีสมุดอะไรด้วย
อืมสมุดอะไรนะ
สมุดปริศนาแต่เราจะให้ผู้หญิงเป็นคนอ่านนะครับ
มันต้องเป็นอะไรไม่ดีแน่เลย
<laughs> เนี่ยเรามาดูในนี้
อะไรอ่ะ
มันคืออะไรมันคือแบบของดีหรือเปล่า
โอ้ย
<laughs>
อะไรเนี่ย
โอ้ย โอ้ยนี่คือ
โอ้ย โอ้ยอะไรเนี่ย
โอ้ยนี่คือ
<chuckles> อ่านหรือยังอะ
ยังไม่ได้อ่าน เขาเรียกว่า
<chuckles>
Lady First
<chuckles> เฮ้ยต้องเราต้องลองไปตามนี้ดูแล้ว
ไหน
มันต้องมีอะไรแน่
ขอดูหน่อย
มันต้องมีอะไรสักอย่าง
อะไรเนี่ย <laughs> มั่วไปหมด
<chuckles>
อันนี้คือพิกัดอย่าบอกนะว่า
พิกัดแน่เลยมันต้องมีอะไร
โหมันต้องไกลขนาดไหนเนี่ย ตอนนี้เราอยู่
-30กว่ากับ-70
แล้วในสมุดก็คือเป็นพันนะ
มันพยายามจะให้เราหลงจากบ้าน
ใช่เรา
อื้อฮือ
<laughs> เก็บมันไปเถอะ
เราจะหลง
หรือว่า
รอพร้อมใช่ไหม
ไม่มีหรอกวันที่เราพร้อม ตอนนี้คือ
โอ้โฮ
เรายังไม่รู้เลยว่าเราจะทำอะไรกันตอนนี้ เอาชีวิตรอดก่อน
ตอนนี้สงสัยว่าเราสามารถลงไปข้างล่างได้ไหม
เหมือนจะต้องคราฟประตูหรือเปล่า
อยากลงไป
คราฟประตูแล้วแบบว่า
เบื่อแล้วอยากลงถ้ำ <chuckles>
อ่ะ เอาประตูไป เห็นว่ามัน
โอ้โฮประตู
<laughs> เห็นว่ามันจะวางแล้วแบบเรากดเปิดประตูอะ มันจะทำให้แบบว่ามี
อืม
อากาศหายใจอะลองไหม <laughs> ลองไหมลงไปเลย
ไปตรงไหนดีฮึบ
นี่ไง
มืดเชียว
ก็ยืนอัด
โอ้
<laughs> ยืนอัดกันไปนะ
เอาอีกประตูหนึ่งอีกบานหนึ่ง
แล้วเราจะขุดให้มันเป็นถ้ำได้ยังไง
ไม่รู้
เดี๋ยวว่าเราต้องลงไปก่อน แล้วก็ค่อยเอาอะไรมาปิด
มันมืดอะมืดจังเอ๊ะ
ต้องทำแท็บดอไหม แบบว่า
ยังไงอะอ๋อมาปิดข้างบนใช่ไหม
ใช่ แต่ตอนนี้
อ๋อโอ้โฮแต่ตอนนี้มืดตื้อๆเลย
ซึ่งมัน craft ยังไงขอดูก่อน ไม่มีคู่มือการ craft ขึ้นไป craft ที่ขุดหินก่อนไหม หรือว่ามีแล้ว มีแล้ว โอ้โห เร็วมาก
<chuckles> ครับมาแล้ว
เร็วมาก ไม่บอกกันเลยนะ แบบว่าซุ่มเงียบมาก
<chuckles>
ขอ craft มั่ง ตอนนี้มีแต่ขวานไง โอเค
มืดตื้อๆเลย
ไอ้ trapdoor มัน craft ยังไง craft ไม่เป็น
โอ้มันมีต้นไม้อีกต้นหนึ่ง
เบ็ดนี่น่าจะไม่ได้ใช้หรอกมั้ง
เก็บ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 ใส่กล่อง
เก็บไว้ก่อนแล้วกัน
ลองไปมั่วนิ่มดูข้างล่างนี้
ว่ะ เบียดกันอยู่ในประตูเดียวกัน
โอ๊ยแต่มองไม่เห็นอะไรเลย
เราลองสิ ว่า
มองไม่เห็นอะไรเลย <chuckles> หนูมองไม่เห็นอะทุกอย่างยังปกติดีอยู่หรือเปล่า
ตอนนี้คือมันทำได้หรือเปล่า เฮ้ย เหมือนจะได้ ใช่ไหม
เฮ้ย
ใช่ใช่ไหม ไม่
เฮ้ย
หรือว่าเราต้องปิด โอ๊ะ
โอ๊ยโอ๊ยฉันหายใจไม่ออกโอ๊ย
โอ๊ะ โอ๊ะอย่าเพิ่งตายนะ
โอ๊ย
นี่เพิ่งวันที่3
โอ๊ย
อย่าเพิ่ง
<chuckles>
แข็งใจไว้ก่อน
ทำไมมันช่างทุลักทุเล
เดี๋ยวนะ
มันยังทุกอย่างยังโอเคอยู่หรือเปล่า
เดี๋ยวว่าเราต้องวางบล็อก ลองมัวนิ่มก่อนตอนนี้ ลองเอาบล็อกอุดก่อน
อืม
เราจะได้มีถ้ำ เฮ้ย
เอ๊ะ
เฮ้ย
อะไรอะ
เหมือนการมั่วนิ่มเราจะทำได้แล้วตอนนี้
<chuckles>
นี่ไง
อุ๊ย
เฮ้ยแต่อย่าไปตีบล็อก
อุ๊ย โอ้โฮเรามี
ข้างหน้านะ
ที่อยู่แล้ว <chuckles>
เป็นมนุษย์ถ้ำตอนนี้ แต่ว่า
อยู่ในรู
เราจะ
ออกไม่ได้ <chuckles>
<laughs> เดี๋ยวนะ เราไปอ
ขุดลงไปเลยุ
ดข้างหลังก่อนไหม ข้างนอกอะ
โอ้
เราจะได้ตีบล็อกนี้ออกได้
ขุดมั่วๆเออได้ไหมได้ไหม
ตอนนี้คือ
วางๆๆอะไรไม่รู้
วางไปก่อน
<chuckles>
เราทำอะไรกัน โอ๊ย โอ๊ย
โอ๊ยโอ๊ย <chuckles>
โอ้ เราจะรอดกันหรือเปล่า
<chuckles> ไม่ไหวแล้ว
นี่ก็แบบว่าไม่มีที่ขุดดินนะ
เฮ้ย
เราต้องไปแบบนี้ก่อน เฮ้ย
โอ้
เดี๋ยวทรายตรงนี้มันจะร่วงแน่เลยอะงั้น
เฮ้ย ข้างบนเรามีน้ำไหมมันเป็นน้ำโอ้
โอ้เอา
อาที่ไหน
โอเค ได้อยู่
<chuckles>
ได้อยู่แปลว่า
มืดตื้อๆเลยแปลว่าได้
เฮ้ยมีถ่านด้วยข้างล่าง แต่ว่าพื้นที่เราแคบไปนิดนึงนะ
<chuckles>
ไม่นิดนะ
มันไม่นิดแล้วมั้ง <chuckles>
<laughs> ไม่นิดแล้วตอนนี้ เดี๋ยว โหเยอะมาก
โอ้ ขุดเป็นยังไงดี
เราจะขุดไปทางไหนดี ขุดไปก่อนแล้วกัน สรุปนะฮะเรา
มืดเชียว
ไม่ใช้ชีวิตบนแพแล้วตอนนี้ มาอยู่ในถ้ำ
เราอยู่ในนี้ <chuckles>
มอดลาฟคืออะไร ไม่รู้จักแล้วตอนนี้ ลงถ้ำมาแล้ว เหมือนเราจะใช้ชีวิตข้างล่างมากกว่าข้างบนตอนนี้
<chuckles>
เขาเรียกว่าเตรียมตัวออกเดินทาง เอาเป็นว่าเราจะหาเหล็กให้ได้ก่อน
หวังว่าจะ
<laughs>
ใช่ หวังว่าจะเจออะไรที่ไม่ใช่หินบ้าง
ขอร้องล่ะ <laughs> ตอนนี้คือขุดแบบตรงดิ่งไปเลย เป็นไงบ้างฝั่งนู้น
ทำไมได้ยินเสียงน้ำ
เฮ้ย จมน้ำตาย
เอ๊ะอะไรเนี่ยเหมือนจะเป็นถ้ำเล็ก
หรือว่าเราไปช่วยกันขุดทางเดียวไปเลย มันจะได้
ๆหรือมันจะเป็นความตาย
เร็วๆ เฮ้ย
<chuckles>
เป็นถ้ำจริงๆด้วย
โอ๊ยไม่อยากไม่ลงไม่รู้ว่าลงไปจะตันหรือจะมีอะไรแต่ไม่ดีกว่า
เดี๋ยวนะ แต่ตอนนี้เราอุดรูน้ำก่อนไหม
ได้กำลังหาน้ำว่าน้ำมาจากไหน
มาทางไหนนี่เนี่ย
โอ๊ยนี่ไงเจอแล้ว
เรียบร้อย
โอ๊ยเจอเหล็กแล้ว
ไหนไหนไหน
โอ้
โอ้
สองก้อนเอง
โห รู้สึกดีใจมาก นี่ไง ข้างบนนี่ไง ถ้าเราขุดไปเนี่ย
อ๋อ
เรียบร้อยแน่ๆ
<chuckles> น้ำหยดติ๋ง
เฮ้ย ยังไปได้อีก ถ้าได้ยินเสียงอะไรก็
ๆอืม
ถ้าหันมาแล้วไม่เจอกันก็อย่าว่ากันนะ
วิ่ง โอ้ไม่มีทอแล้ว
<laughs> นี่
หมดแล้ว
คนนี้ โอ้เอา
อะไรยังยังเหรอ
อ่ะ โยนทอชให้
อุ๊ย อุ๊ยตันแล้วใช่ไหม
ว่าแต่ มันไม่น่าจะตันแค่นี้ นี่ไง เอา
<chuckles>
วางปุ๊บตีปั๊บ นี่ เอาพัง
เดี๋ยวเราก็ย้อนทางเดิมใช่ไหม
เอา เอา
อาๆโอเคได้กลับแล้ว
โอเค ประสบความสำเร็จมากนะ เจอเหล็กตั้ง2ก้อน
เอ๊
เย่แบบ <laughs> น้ำตาไหลอะ
อืม จริงๆตรงนี้มันมีรูแต่ว่ามันไปเหมือนจะไปข้างล่างไม่กล้าลงไปอะ <chuckles> หนูมองไม่เห็นว่ามันตันหรือเปล่า <chuckles>
เดี๋ยวเราหาอะไรที่เป็นสัญลักษณ์แบบว่า
อ๋อเดี๋ยวหลงทาง
ทางออกอะไรเงี้ย วางต้นไม้ต้นน้อยๆไว้แล้วกันนะ
อ้อ ดิน ต้นไม้
<laughs>
โอเค
นั่นคือทางออก ไม่รู้ว่ามีใครทำแบบนี้หรือเปล่านะ
เอออืม <chuckles>
<laughs> อันนี้คืออะไรมันเป็นหินเหรอ
ตันไหม หินใช่
หินเกรไนท์ ตรงนี้มีน้ำ อุดเลย
มีอะไรเปล่าข้างล่างนี่
ลาวา
โอ้
เฮ้ย
มี redstone ด้วย
เก็บเลย เอาหมด <laughs> เก็บทุกอย่างเอ้
มันจะแตกไหมถ้าเรา
ยมันเป็นที่ขุดหิน
อุ๊ย มี4เม็ดมั้ง
แต่ข้างหน้าลาวาตรงข้ามกับลาวามีเหล็ก
Iron
นี่ไงเราก็ไปทำฟาร์มหินข้างบน
อืม
โอเค โอเค
อื้อฮือ อุ๊ยมันมีถ้ำเหรอ
ยังไงดี
น่ากลัวมาก <chuckles>
ถ้าตกก็คือ ลาก่อนโอ้โหเฮ้ยเพชร
โอ้
เจอง่ายจังอะ
อุ๊ย
<laughs>
อยู่บนหัว <chuckles>
แต่ว่าเราต้องกลับไปก่อนไง
ยังขุดไม่ได้เลยต้องไปเผา
เฮ้ยอ่ะเฮ้ย
ฮะ
ได้ยินเสียงใช่ไหม
เสียงอะไร
เสียงซอมบี้เหมือนจะอยู่บนหัวเราหรือไม่ก็ข้างล่างหรือว่าเราจะเผาเหล็กตรงนี้เลย
<chuckles> ได้
เอาเลยไหม
มีไม้ไหม
มี
โอเคผมไม่มีแล้ว
ไม่
ภูเขา
มีคราฟเลย2อัน ฐานอ่ะ
โอ้
แล้วเราก็สร้างที่ขุดเหล็กเฮ้ยแต่ว่าเราไม่รู้นะว่าข้างบนนี่คือผ่านมากี่วันแล้วเราจะตีว่า กำลังเข้าสู่วันที่5แล้วกัน <laughs> น่าจะประมาณนั้น
ลองกด F3 ดู
F3 ไหนมีอะไร
วันที่4
อ๋อนี่คือวันที่4
มันนับ แต่มันจะเขียนว่า day 3เพราะว่ามันมีวันที่0
เรามาสร้างที่ขุดเหล็กเลยดีกว่านี่สร้างที่ขุดเหล็กแจกอ่ะเอาไป
เออ เอ๊ะ โอ้โฮ
นี่แต่ว่า
อารยธรรม
ขออุดก่อนแล้วกันนะ
<chuckles> ไม่ไว้ใจ
ปิดไว้ก่อน
<chuckles>
ตอนนี้เราก็
Gravel
โอ้โหได้เพชรมาตั้งเอ้ามี2 อันอ๋อ
หนึ่งอยู่ที่หนูก้อนหนึ่ง
อ๋อ
เข้าตัวนะมีสองเองขออีกเม็ดหนึ่งได้ไหมล่ะอุ๊ยได้ยินแล้วได้ยินเสียงซอมบี้อะ
ทางนี้ก็ไปได้อีกโอ้โห
ทางไหน
น่าจะไปไม่ได้
โอ้อุ๊ยรู้สึกว่าใกล้ ข้างบนหรือเปล่าเนี่ยหรือข้างล่าง หลอนน่ะ <chuckles>
น่าจะกำลังนอนอยู่ตอนนี้ไม่นอนเฮ้ยเฮ้ย
เอ๊ะ เอ๊ะ Creeper Creeper <chuckles> อะไรเขียวๆ <laughs>
ไหน
โอ้
มีเหล็กด้วย
มาดูตรงนี้มันมีอะไรเขียวๆระวังนะ
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวมันใช่ทางที่เรามาหรือเปล่าไม่ใช่ใช่ไหม
ไม่รู้อะ
มันจะ
เออ
เราจะ
อะไรเขียว
ตีหัวมันเนาะ
ๆอุ๊ย
เสียงหลงเสียงหลงกลัว
<gasps>
อันนี้คือไม่ขยับนี่คือขาตายแล้วใช่ไหม มันจะไม่โดดขึ้นมาใช่ไหมถ้าเราทุบออกไป
ลองดู
ไม่มีคำตอบ
อือ
นี่ไง มาฮี่โชว์ความเป็นสุภาพบุรุษแต่ถ้าตัวเขียวมาก็ลาก่อนนะ
<chuckles>
เฮ้ยมันลงไปข้างล่างมันมีดันเจี้ยนทางรถไฟ
อุ๊ย
แต่ถ้ามันระเบิดตรงนี้
เฮ้ยเราจะหลงทางไหม
อุ๊ย
เฮ้ย
ตาย
อุ๊ย
โอ
เฮ้ย้
ยมาว่ะ
โอ้โฮเราเจออะไรเนี่ยแล้วเราก็ใช้ชีวิตอยู่ในนี้ไม่ขึ้นไปข้างบน
เออเราไม่ขึ้นไปแล้วนะตอนนี้ถ้าลงมาคืออย่าขุดไปทางขวาก็พอตรงเนี้ย
<chuckles> เสียงอะไรอะ
ยังมีอีกเหรอ
ไม่รู้เมื่อกี้ได้ยินเสียงตัวอะไรไม่รู้เสียงแปลก
เฮ้ยน้ำ ปิดก่อน
ๆโอ้ อื้อฮือ น้ำ น้ำรถไฟกระจาย
เราควรเก็บไปไหมน่าจะควรนะ
โอ๊ยติดใจ
แบบว่า
ใยแมงมุม ไม่งกขโมยรั้วด้วยขโมยรั้ว
<laughs> ขโมยรั้ว
<laughs> อ้าวมันมีแค่นี้เหรอ
นี่คือการ นี่คือการสุ่ม
สุ่ม แต่มันจะมีที่เราไปใช่ไหม
ใช่เราจะ
ไม่กล้าขุดบนหัวเลยกลัวลาวาหล่นใส่
<laughs> ไม่กัน
<chuckles>
งั้นเรา
ไปทางไหนดี
ขุดลงข้างล่างดีกว่า
ว่า
หรือว่าเราจะขึ้นไปข้างบนดีกว่า เพราะว่าเหมือนก็จะได้เหล็กมาแล้ว เอ๊ะ
ฮะ
มันตันแค่นี้เหรอ
นั่นสิกำลังคุณคิดว่ามันมีทางไปอีกไหม
ไม่แบบว่ามาดูดิ
ถึง bedrock แล้วเหรอ
ใช่
โอ้ ฮะ
เราขุดมาแป๊บเดียวเองไม่ใช่เหรอ <laughs> อะไรเนี่ย
โอ้ยเวอร์ชันนี้มันไม่มีลบมันมีดินถึงแค่ศูนย์เหรอเอามา
แสดงว่ามันบังคับให้เราขึ้นไปอยู่บนแพ
<chuckles>
แบบว่าขึ้นไปอยู่บนแพซะอย่าลงมาอีกก่อนกลับก็เก็บเหล็กไปด้วยนะกลับผ่านอะไรที่ยังไม่มีก็เก็บหมด
เออ เออ
ทิ้งอะไรดีอ่ะ
อืม
แถบดอก <laughs> ทิ้งแถบดอก
เดี๋ยว
ไม่มีประโยชน์แล้วตอนนี้คือทางไหน
นั่นแหละเราไปทางไหน
<laughs> ทางไหนเนี่ยตอนเนี้ย
ไม่รู้เหมือนกัน
น่าจะทางนี้แหละมั้งเพราะมันขึ้นมาข้างบน
เหี้ยแล้ว ใช่แหละ
ใช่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 ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
ถูกแล้ว เฮ้ย
อ
นี่มันทางออกโอ้โห
ืม โอ้โอ้โอ้ ขุด ขุดไม่เผื่อคนตัวสูงเลย
<chuckles> ขัดใจใช่ไหม
<laughs> ขุดไม่เผื่อคนตัวสูงเลยนะเนี่ย
<chuckles> หัวชน
คนตัวสูงไม่ถูกใจสิ่งนี้
<chuckles>
หัวโมง โอเคไปเหมือนจะตอนเช้าด้วยตอนนี้
อืม
เอ้ามาหรือยังหรือว่าขึ้นไปแล้ว
ยังอยู่ข้างล่างมันจะลงไปอีก
ลงไปอีกเหรอ
<chuckles>
เราจะทิ้งอะไรดีอ๋ออยากได้เพชรใช่ไหม
ใช่
โอเค
มันจะเจอไหมโอ้
อ้าว
มันกำลังจะบอกให้เรากลับขึ้นไป
<laughs> นั่นแหละมันบอกว่า
<chuckles>
กลับขึ้นไปเถอะนะขอร้อง <laughs> เดี๋ยวจะพยายามเอาให้ได้ pickaxe diamond pickaxe แล้วกัน
อืม
คนละอันไปเลยอะไรเงี้ย
โอ้โห
นะ <laughs> มาสร้าง pickaxe แล้วก็
อุ๊ย
ลงไปอีกรอบหนึ่ง <laughs> อันนี้คือ
เดี๋ยวอุ๊ย อา
มันคือเคียวใช่ไหม
เอามาพรวนดิน เออเหยียบ
ใกล้จะมืดแล้วตอนนี้แบบว่า <laughs> ไปอยู่แต่ข้างล่างไงแล้วแบบข้างบนไม่มีอะไรคืบหน้านะตอนนี้
<chuckles>
<laughs> แบบปล่อยเบลอไปเลยโอเค ได้ไม้มาก็ สร้างซะหน่อย ได้หรือยัง pickaxe
อืม
pickaxe ไป
เฮ้ย
งั้นเรานอนเลยแล้วกัน แล้วก็ไปลุยกันใหม่ part นี้ก็คือต้องนั่นแหละ
อือ
diamond pickaxe คนละอัน โอ้โห
<chuckles> ตึงมาก
ไป
เออ
ลุย โอ้โห ไปเลย
<chuckles> ไปทางไหน
รอบนี้ไปทางนี้ไหม ทางซ้าย
โอเค
ไป ขวาละ ขวาร้ายซ้ายไม่มีอะไร เมื่อกี้เจอซอมบี้กับ creeper ไปแล้ว เหมือนทางนี้จะเงียบ
เฮ้ยปกติเขาหา diamond กันที่ชั้นไหนอ่ะเวอร์ชันนี้มันหาที่ไหน
นั่นสิ แต่เมื่อกี้เราขุดไปแป๊บเดียวก็เจอเลย ก็เลยงง
เจอพื้น <chuckles>
โห ถ้าเมื่อกี้คือเจอ6เม็ดนี่คือจบคลิปละ
อืม จริง
<laughs>
ลองทางนี้ให้สุด
นี่ไงเจอเหล็กแล้วก็ต้องเจออย่างอื่น
โอ้ redstone เราจะเอาไปทำอะไรตัวนี้
นี่ไง แล้วเจอเยอะซะด้วยนะ ขุดไปขุดมาลาวาไหลมา วิ่งหนีก่อนเลยเนี่ย สรุปตั้งแต่เปิดคลิปมาเรายัง <laughs> ไม่เรียกชื่อกันเลยตอนนี้เรามีแต่เราเดี๋ยวเราเดี๋ยวเรา
<giggles>
<laughs> เออ เจอลาพิส อ่ะ
อ้าวสุดแล้ว
สุดแล้วอ่ะ
ใช่
แล้ว diamond มันอยู่ไหนเนี่ยสงสัยเราจะได้กลับไปทางเดิมกันก่อน ใช่ไหม
เอออุ๊ย
อุ้ย อุ้ยนี่คือเจอ
เจอแล้ว
diamond
<chuckles>
เฮ้ย ขุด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 
อยู่ตรงหน้าอุ๊ยกี่เม็ดเนี่ยหนึ่ง
บนหัวด้วย เฮ้ย อย่าบอกนะว่า
สอง อุ๊ยสาม
อย่าบอกนะว่า
สี่อุ๊ย
อย่าบอกนะว่า
ห้าอุ๊ยหกเม็ดแล้ว
เราจะได้จบ <laughs> มีกี่เม็ด
อุ๊ยแปดเม็ด
อุ้ย กลับ <laughs>
<laughs>
โอ้
โอ้โฮ
เราได้ โอ้โห รอบนี้ได้เพชรเยอะมาก
ได้เวลากลับบ้าน <chuckles>
ภารกิจของเราวันนี้กำลังจะเสร็จสิ้น แต่มันยังไม่เสร็จ เพราะว่าเรายังไม่ได้คราฟอ่ะ เราต้องกลับขึ้นไปก่อนตอนนี้
เอ๊
เขาเรียกว่าเป็นการเริ่มต้นที่ดี
อึบ อา
โอ้กระโดด
เอ๊ะ
คราฟเลย คราฟเลย อุ้ยทำไมขึ้นมาแล้วของมันเยอะจังเลยอะ
คนละอันนะ <chuckles>
คนละอันแล้วเราก็ยืนแอคกันก่อนจบคลิป
เอ๊ย ยืนแอ็ก
<laughs>
ใช่แล้ว
โอ้โห อุ้ย แต่ว่า
อึ๊บเฮ้ย
ไหนขอดูหน่อยสิ อื้อหือ
<chuckles>
ยังสวยอ่ะ พอมันเป็น texture นี้มันก็ดูสวยดีนะ ยิ่งถ้าใส่ shader ด้วย โอ้โห พูดไม่ได้ซะด้วยนะ มีคนไม่ใส่ shader
โอ้โฮไม่ใส่อะไรเลยตอนเนี้ย <chuckles>
<laughs>
Original Minecraft <laughs>
original Minecraft โอ้โห โอเค ยังไงดีใครจะเป็นคนปิดคลิป
<chuckles> พี่ปิดเลย <giggles>
โอเคก็เป็นไงบ้างนะสำหรับคลิปนี้ part นี้เป็นไงบ้างครับน้อง mohomiz ตามที่ใฝ่ฝัน
เอิม
<laughs>
เอิม
เราได้
<chuckles>
diamond pickaxe มาแล้วนี่ไงคนละอันโอ้โหตั้งแต่ part แรกเลย mohomiz ฝากช่องซิ
เอิม เอิม
<laughs>
<giggles>
บอกให้ฝากช่องตีหัว อันนี้ก็ไม่รู้นะว่าเราควรฝากช่องเขาหรือเขาควรฝากช่องเรานะเพราะว่า
<laughs>
sub เขาเยอะกว่ามากนะ ก็ต่างคนต่างฝากก็เดี๋ยวจะขึ้นรูปภาพขึ้นมาให้ดูแล้วกันว่านี่รูปภาพ channel เขาเป็นอย่างนี้ ก็อย่าลืมไปกดติดตามมันด้วยใครไม่กดติดตามก็ แล้วแต่นะ
โอ้โฮ
<laughs> ก็แล้วแต่นะ
<chuckles>
อุตส่าห์มีช่องมา collab กับเรานะแต่ยังไม่กดติดตามให้เขานี่ก็เสียมารยาทนะนี่เราก็พูดกันมาเยอะแล้วนะยังไม่จบสักทีนะก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ช่องของพวกเราด้วยนะฮะก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผมบ๊ายบาย จะเงียบทำไมตี <laughs>
โอ๊ย <laughs>